สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ the wise the clever and the foolish นะครับซึ่งหมายความว่าคนที่มีสติปัญญาคนที่เฉลียวฉลาดและคนที่โง่เขลา พูดสั้นๆครับก็คือคนมีปัญญาคนฉลาดและคนโง่ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการบริหาร เป้าหมายในชีวิตภาษาอังกฤษใช้คำว่า destination destination พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ผมจะ สรุปความจากเวอร์ชัน The Message นะครับที่พูดถึงเรื่องของชีวิต ภาษาอังกฤษครับ Your life is a journey ก็คือชีวิตของเรานั้นเป็นการเดินทาง You must travel with a deep conscience of God เราจะต้องเดินทางด้วยจิตใจที่สำนึกหรือจิตสำนึก ว่าพระเจ้านั้นได้ทรงไถ่เราไว้ ด้วยสิ่งของที่ไม่เสื่อมสลายครับ พระเจ้าไม่ได้ไถ่ด้วยเงินด้วยทองที่เสื่อมสลายได้แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระเยซูคริสต์นั่นคือเนื้อหา ที่สรุปมา พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นในวันนี้คือชีวิตนั้นคือการเดินทางเพราะฉะนั้นเป้าหมายหรือจุดหมายปลายทางนั้น อยู่ที่ไหนและสำคัญอย่างไร สำหรับคนโง่ เขาอาจจะไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ คนฉลาดก็มักจะตั้งเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่พอใจหรืออาจจะตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินไป แต่คนที่มีสติปัญญานั้นมีเป้าหมายสูงสุดชีวิตชัดเจน มีเป้าหมาย ย่อยๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายใหญ่ และในเป้าหมายย่อยๆนี้ทำให้มีความหวังและมีความสุข ตลอดการเดินทาง พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งเปโตร บทที่หนึ่งข้อ สิบแปดครับ พวกท่านรู้ว่าพวกท่านได้รับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระ ซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกท่าน ไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินหรือทอง ข้อสิบเก้าครับ แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ดังเลือดลูกแกะที่ไร้ตำหนิและไร้จุดด่างพร้อยให้เรามาร่วมนมัสการสรรเสริญร้องเพลงถวายแด่พระเจ้าด้วยกันนะครับเชิญครับ
สาธุนามฤทธิ์พระเยซูคริสต์ให้ทูตสวรรค์กราบลง อัญเชิญให้ทรงมงกุฎพระองค์พระผู้เป็นเจ้า โลกา อัญเชิญให้ทรงมงกุฎพระองค์พระผู้ เป็นเจ้าโลกา ให้ชนทุกชาติทุกวัยกราบไหว้พระผู้ไถ่รอดชีวา สรรเสริญถวายมงกุฎโสภาเชิญมา เป็น เจ้า ชีวา สรรเสริญถวายมงกุฎโสภาเชิญมา เป็น เจ้า ชีวา ชาวชนใจบาปชิมรู้ความรักจึงลืมพระคุณไม่ได้ ของเลิศประเสริฐถวายเต็มใจเชิญทรงมงกุฎเป็นใหญ่ ของเลิศประเสริฐถวายเต็มใจเชิญทรงมงกุฎเป็นใหญ่ ให้ชนทุกชาติทุกภาษารู้พระองค์ทรงไว้พระชน พระองค์ทรงมงกุฎผ่องใสนั้นครอบครองทั่วทุกตำบล พระองค์ทรงมงกุฎผ่องใสนั้นครอบครองทั่วทุกตำบล
เพราะบริบทของพระวจนะของพระเจ้าหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่ง ตอนนี้นะครับตั้งแต่ข้อที่สิบสามลงมา เป็นสิ่งที่ท่านอัครทูตเปโตร ซึ่งท่านเป็นสาวกชั้นในของพระเยซูคริสต์ ท่านได้บอกว่า เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีครับ ต้องรู้จักควบคุมตัวเอง ต้องตั้งความหวังทั้งหมด ไปที่พระคุณซึ่งจะเป็น ของประทานให้กับพวกเรา พี่น้องครับนั่นคือ destination คือสิ่งที่เราจะได้รับในวันสุดท้ายที่ที่เราจะไปถึง ก็คือที่ที่พระเยซูจะเสด็จมาปรากฏ การที่พระเยซูทรงรับเราไปอยู่กับพระองค์นั่นคือการ เสร็จสำเร็จชีวิตในโลกนี้ หรือวันนั้นที่เราหลบหมดลมหายใจ อยู่บนเตียงคนไข้ก็ดีหรืออาจจะประสบอะไรต่างๆที่เป็นสาเหตุแห่งการเสียชีวิตก็ดี พี่น้องครับนั่นคือ จุดหมายปลายทางที่เราเองนั้นจะต้องควบคุมตัวเองเตรียมตัวเตรียมใจการเตรียมตัวเตรียมใจที่นี่หมายถึงการที่เราจะมีชีวิตที่เชื่อฟัง ท่านกล่าวต่อไปในข้อสิบสี่ว่าอย่าประพฤติตามกิเลสตัณหาที่เกิดจากความโง่เขลาในอดีต แต่ พระเยซูพระเจ้าผู้ทรงเรียก พวกเรานั้นพระองค์มีชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ และพวกเราเองก็จงมีชีวิตที่บริสุทธิ์ทุกด้าน เพราะมีคำเขียนครับในพระคัมภีร์เดิมว่าพวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราเป็นคนบริสุทธิ์นี่คือ สิ่งที่ พระเจ้าได้ทรงเรียกร้องให้ประชากรของพระองค์เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเตรียมชีวิตให้ดี ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์ เพราะเหตุที่เราได้รับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระ นั่นคือเป้าหมายครับเป้าหมายของการไถ่ก็คือชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการที่เราจะ มีเป้าหมายอย่างคนมีปัญญานั้น เราต้องตั้งชัดเจนครับเป้าหมายชีวิตของเราก็คือความบริสุทธิ์ เป้าหมายชีวิตของเราก็คือการที่เราจะมีความบริสุทธิ์ เราจะต้องรักษาความบริสุทธิ์ไว้และนี่คือ เป้าหมาย destination ของเรา พี่น้องครับคนโง่มักจะใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมายนะครับ จึงว่ายไปเวียนมาอยู่ในโลกกลมๆใบนี้ แล้วก็วนกลับมาที่เดิม แล้วก็พยายามเริ่มต้นใหม่ สู่อนาคตที่ยังไม่มีทิศทางชัดเจน ไม่มีเป้าหมายชัดเจน แต่ทั้งหลายหลายคนของเราเป็นคนฉลาดเพราะเราตั้งเป้าหมาย ที่อาจจะยิ่งใหญ่ เป้าหมายแห่งความสำเร็จ เป้าหมายที่ดูแล้วดีพอสมควร แต่ยังไม่ใช่ดีที่สุด เพราะดีที่สุดคือชีวิตที่บริสุทธิ์ ดังนั้นเองพี่น้องครับ หลายหลายคนที่ถือว่าตัวเองเป็นคนฉลาด ก็มักจะตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ท้าทาย พัฒนาตัวเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่พอใจครับไม่พอใจกับสภาวะที่ตนเองเป็น เพราะว่าดูทีไรตัวเองก็ยังห่างจากเป้าหมายเพราะอาจจะตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินไปหรือตั้งเป้าหมายที่ไม่ ไม่สมจริงครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ถือว่าตัวเองฉลาด แต่คนที่มีสติปัญญาครับหรือว่า the wise นั้น เขามีเป้าหมายสูงสุดถูกต้องตามพระคัมภีร์ครับ และเป้าหมาย น้อยๆของเขา ก็สานไปสู่เป้าหมายใหญ่ ดังนั้นเป้าหมายน้อยๆจึงกลายเป็นบันไดแห่งความสำเร็จที่นำชีวิตของเขานั้นไปถึงเป้าหมายที่ถูกต้อง และเขาจะได้รับกำลังใจและมีความสุขสันต์หรรษาตลอดหนทาง ภาษาอังกฤษนะครับใช้ว่า the wise know their ultimate destination in life หมายความว่าคนที่มีปัญญานะครับคนที่มีสติปัญญาเขารู้ว่าจุดสูงสุดเป้าหมายสูงสุดของชีวิตของเขาคืออะไร พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราน่าจะมานั่งดูเป้าหมายของเรานะครับ ทบทวนเป้าหมายสูงสุด ในชีวิตของเรานั้นคืออะไร เราอาจจะมีชีวิตเหลืออยู่ ไม่มาก แต่เราจะปรับเปลี่ยนเป้าหมายของเราได้ ให้ไป เป็นเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมใจดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟัง ดำเนินชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าและมั่นใจว่าเราเองนั้น กำลังติดตามพระเยซูอย่างแท้จริงครับ พี่น้องครับหลายหลายท่านที่เป็นคนดูนะครับ คนดูอะไรครับดูคนอื่นรับใช้ เหมือนกับคนเชียร์มวยนะครับ ชอบสอนมวยข้างสนาม สอนมวย นอกเวที อยากจะหนุนใจครับว่า เราเองนั้นจะต้องเข้ามา สู่การรับใช้ครับ เราเองนั้นจะต้องมือเปื้อน ซึ่งหมายถึงมือต้องทำงานเพื่อเป้าหมาย ร่วมกัน ที่จะ สรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ อย่าอยู่ในความหลอกลวง อย่าอยู่ใน การเอาแต่ใจตัวเอง พระคัมภีร์บอกว่าจงเตรียมตัวเตรียมใจและควบคุมตัวเอง ตั้งความหวังไว้ที่พระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับพระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรายิ่งใหญ่มากจนเราจะต้องปฏิเสธตัวเองและแบกกางเขน ตัวตนของเราเป็นอย่างไรตัวตนของเราจะประสบความสำเร็จอย่างไรจะเก่งขนาดไหน จะรู้มากขนาดไหนจะมีประสบการณ์มากขนาดไหนพี่น้องครับ ขอให้เราถวายสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในพระหัตถ์ขององค์พระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็น ปลาและขนมปังที่สามารถใช้เลี้ยงคนเป็นอันมากได้ มีคำกล่าวคำหนึ่งครับ กล่าวว่า those who walk with God always reach their destination แปลว่าบรรดาผู้ที่เดินไปกับพระเจ้า พวกเขาเหล่านั้นก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางเสมอ บรรดาผู้ที่เดินกับพระเจ้า พวกเขาเหล่านั้นจะ ไปถึงจุดหมายปลายทางเสมอ ความแตกต่างระหว่างคนโง่คือคนโง่ไม่มี destination ไม่มีเป้าหมายครับ แต่คนฉลาด คนฉลาดนั้นเขาฉลาดตั้งเป้าหมายแต่ว่าตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินไปไปไม่ถึงครับ แต่คนมีปัญญาหรือคนมีสติปัญญานั้นท่านตั้งเป้าหมายสูงสุด ที่ไปถึงได้ แล้วก็มีเป้าหมายย่อยๆ ระหว่างทาง เพื่อที่เขาจะ enjoy เป้าหมายนั้นหรือหรือเขาจะมีความสุขกับเป้าหมายนั้นครับ และเขามีความหวังที่จะไปสู่เป้าหมายย่อยๆต่อต่อไปเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายสูงสุด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนั่นเกี่ยวกับการวางแผนการวางแผนชีวิตในการดำเนินไปกับพระเจ้า เราจะต้องเดินอยู่ในแผน ด้วยวินัยครับ คำว่าวินัยหรือ discipline ก็คือ มาจากคำว่า disciple คือการเป็นสาวก เพราะฉะนั้นการฝึกฝนให้มีวินัย การฝึกฝนให้เป็นสาวกนั้นสำคัญ คริสเตียนหลายคน ก้าวเข้ามาเป็นผู้รับใช้ก็ดี เป็นผู้นำคริสตจักรก็ดี หรือกำลังจะเป็นผู้นำคริสตจักรก็ดี เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้รับการฝึก ไม่ได้การฝนให้เป็นสาวก ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา พี่น้องที่ฟังอยู่นะครับ เราเองนั้นจะต้องถวายตัวถวายชีวิตให้กับพระเจ้า แล้วฝึกให้เป็นสาวก โดยที่มีพี่เลี้ยง โดยที่มีเข้าสู่ระบบการฝึกการสอนให้เป็นสาวก เพื่อที่เราเองนั้นจะได้รับการหนุนจิตชูใจได้รับการพัฒนาเข้าสู่การรับใช้ที่ถูกต้อง เพื่อที่เราเองนั้นจะไม่เป็นสาเหตุ ของความขัดแย้งต่างๆ เข้าไปสู่หลุมพรางอันตราย ของการรับใช้ครับ พี่น้องครับ แล้วหลายๆคนก็จะท้อใจ หลายๆคนจิตตก หลายๆคนนั้นก็วนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆ จมอยู่กับ ความคิดคำพูด การวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ ขอพระเจ้านำชีวิตของเรานะครับ ให้เรามีเป้าหมายที่ถูกต้อง และเราจะมีเป้าหมาย ถูกต้องจริงๆ ตามพระคัมภีร์ด้วยครับ คำถามในวันนี้คือ ท่านสำรวจเป้าหมายชีวิตของท่าน แล้วเปรียบเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้แล้วหรือยัง เป้าหมายชีวิตของเราที่แท้จริงสูงสุดก็คือการมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากการเชื่อฟัง ซึ่งเกิดจากวินัย ซึ่งเกิดจากการดำเนินชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ